โอ้ยกูเฮ็ดดีมาในกระด้ากูเนาะกูเผาใบใบบักม่วงนี่ละเบิ่งด้วยเนี่ยเบิ่งปลูกแต่ละหลุมนี่แตกออกมาทีละสิบก่อพุ่นบ่มีไผเฮ็ดได้ดอกทำเนี่ยต่อไป อืมเพราะว่ามันเฮาปลูกกับปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวขี้ง่วงขี้ข้วยเนี่ยแต่ใส่อย่างอื่นบ่เกิดได้ต่อไปเฮ็ดดีปานเนี่ยไปหาอีกสิบสายก็บ่พอคนปลูกต่อไป เออจมไปกูแม่แล้วปากข้างกูก็มากูได้ยินอยู่นั่นน่ะอ่า
เอ้ามันไม่เป็นบ้าแล้วมาเผายายควันกระดอกกระเดีย
อัน อันไร่พืชที่เป็นเนี่ยพวก
มันหันกูได้ยินเสียงเว้าพื้นกูอยู่นะ
เพราะว่าเราเราเราใช้ควันไฟเนี่ยไล่พืชที่เป็นมันจะมาเกาะได้กินลำต้นเนี่ย
โอ้ ฮ้อนสิตายมาเผาอีหยังเดี๋ยวนี้
อันไล่พืชไล่ไล่ศัตรูไล่ศัตรูพืชจากมะม่วงดอกมะเฟืองนี่
เออเปลี่ยนเรื่องอีกแล้วสัว
ถ้าเจอควันไฟเนี่ยถ้าเจอควันไฟมัน
คำขานเปลี่ยนเรื่องอีกแล้วเด้อป่ามึงก็ไปยุกใกล้มันสิใหม่เฮา
เออ ถ้าเจอ เราเราเราใช้เราใช้ คือ
โอ้ย
ควันไฟจากธรรมชาติเนี่ย
กูว่านี่ก็เติบนึงวะนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวก็เป็น
เออ ควันไฟจากธรรมชาติเราจะไล่ไล่ศัตรูพืช
เออ
เช่นแมลงวันทองนะครับ เพี้ยเนี่ย
เพี้ยบัดนี้
ไม่มิฉะนั้นของเราจะไม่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 เกื้อกูลกัน มันจะเสียหายหลายเติบเหมือนเราจะใช้เคมีนะยิ่งเราจะหนักไม่ไม่ค่อยมีลูกอ่อนร่วงเลยใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
กูมานี่กูบ่ทันน่ะเว้าเด้พี่จะมึงเว้าอย่างเดียวเด้เดี๋ยวนี้
นำเสนอเลยเรานำเสนอสิ่งที่เราทำไม่ว่าทำอะไรที่ทำอะไรมากนะเราจะผลผลิตที่เราลงไปแต่วันนั้น ถึงวันนี้เราคิดว่าไปถูกทางแล้วนะครับผมนะมามา
หายวกใส่มึงเอ้ยไปปอนนี้
เออ เดี๋ยวตัดเดี๋ยวใบใบตองนี่ใบตองนี่คิดดูเราเห็นใบตองอย่างนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆสดนี่เราไปห่อให้ลูกค้าเห็นเนี่ยลูก
มาเว้าอยู่ผู้เดียวแม่
สิได้ใบตองตอนใดเขาถาเอาใบตองอยู่
เออ ใบตองก็จะตักให้แต่จะตากแดดปั๊บก็จะ
โอ
เอาไปส่งนะดูใบตองแต่ละก้านนี่ไปบอกให้ไม่มีใครงามใครอวบเท่าใบตองเราดูแล้วกันเนี่ย
้ โอ
เห็นแล้วคนเห็นก็อยากห่อ
้ มันคือเว้าหากันละสูตัวใดล่ะ
คนเห็นก็อยากห่อตัวเดียวกัน
มาตัวเดียวกัน
ที่แตกเราอย่างขาวยังมาแว้นมาเนี่ย
เออเนี่ยคิดดูใบเห็นเห็นเห็นใบใบใบกล้วยที่ที่เป็นผลิตภัณฑ์หลักของเราเนี่ย
เอาไปตอนนี้บักค้างยวกใส่มึงหากินตับกินไตกินไตกินพุ่งเลยไปหายวกตับยวกขวาไปนี้นี่ฮะนี่จากมัน
ไปแม่ มันไม่ได้ดอกใบตองวะเนี่ย ไม่ได้ใบตองดอกวะเนี่ย
บ่ได้มามันเอาบักค้ากินตับกินไตกินไตกินพุ่งมาเนี่ย